ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ ก็เป็น First Review นะครับสำหรับเครื่อง HP Smart Tank นะครับ หกถึงห้า นะครับผม การติดตั้งครั้งแรกนะครับ ก็ ปรินเตอร์เรื่องนี้ก็แถมคู่มือมานะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับ ครั้งนี้เราจะมาติดตั้งการใส่หมึกกันแล้วก็ Start here นะครับ ก็ใครไม่มั่นใจก็ดูคู่มือนะครับ มีคู่มือให้เราดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมา เอ่อ เริ่มต้นกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดฝาแท้งนะครับออกนะครับ เขาก็จะมีมีสีให้นะครับ สี เราก็เอา เอาสีมาแกะนะครับ สีมาแกะนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอแป๊บนะฮะ ครับ ก็หลังจากที่ได้หมึกมานะฮะ อันดับแรกก็ต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่อง ครับ สักครู่ครับผม โอเคครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ก็เปิดเครื่องมาก่อนนะฮะ หลังจากเปิดเครื่องแล้วนะครับ เราก็เลือกภาษานะครับ เลือกภาษานะครับ เลือกภาษาอังกฤษนะฮะ ก็กด confirm เอ่อ นี่ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ว่ามีภาษาไทยหรือเปล่า อ๋อ สุดแล้วนะฮะ ไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแค่ภาษาอังกฤษ โอเค แป๊บนึงครับ กดภาษาอังกฤษนะครับ confirm เอาเป็น อ๋อ มีสั่นรู้สึกว่า หา อังกฤษนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนะครับ อ๋อ โอเคครับ ขอโทษนะครับ ไม่ ไม่มีสั่นนะครับ หน้าจอไม่มีสั่น ก็ เอ่อ พยายาม เอ่อ เลือก Thailand นะครับ โอเค เลือก Thailand English แล้วก็ Thailand นะครับ ก็แล้วก็เซต จากนั้นก็เซตวันที่นะฮะ เดี๋ยวขอนะครับ ครับ เซตพศนะครับ continue โอเค เซตเวลานะครับ เดี๋ยวก็ เอ่อ คร่าวๆนะครับ ช่วงตอนนี้บ่ายสาม โอเคครับ ขั้นตอนนี้เขาก็บอกว่า fill นะครับ เอ่อ เติมหมึกไปนะครับ แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวเรามาดูน้ำหมึกนะครับ น้ำหมึกเราก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนะฮะ ก็ขวดหมึกนะครับ แกะเปิดตรงนี้นะฮะ เปิดฝา เปิดฝาออกนะครับ หมุนฝาออกแล้วก็ แกะตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่ตัวนะฮะ โอเคนะครับ เปิดฝาเสร็จเรียบร้อยครับ ตรงสีปุ๊บ แล้วก็กดลงไปนะครับ กดเติมหมึกไปนะฮะ ครับสำหรับการดึงฝาก็ดึงมาอย่างเงี้ยฮะอย่าเอ่อพยายามดึงออกมาให้หมดเลยแล้วก็พันนะเอ่อ หมุนให้แน่นนะครับแล้วก็เสียบกับที่แท้งหมึกนะครับผมครับเสียบไปเลยนะครับหมึกก็ค่อยๆเอ่อตอนเปิดฝาหมึกอาจจะเลอะมือนิดนึงนะครับแต่ตอนเติมเนี่ยไม่เลอะมือแน่นอนเพราะเป็นระบบพยายามดึงฝาให้ ออกหมดเลยทีเดียวนะฮะ ก็ค่อยๆเติมไปนะครับจนเต็มทุกทุกสีนะครับผม ครับก็หลังจากเราเติมเต็มทุกสีนะฮะเราก็จะเห็นปริมาณหมึกนะครับ เอ่อในในหนึ่งขวดนี้ก็คือหมดขวดแล้วนะฮะไม่เหลือนะครับเหลือนิดหน่อยนะไม่ไม่เหลือนะครับ ก็จากนั้น จากนั้นแล้วก็ปิดเขาบอกให้ปิดฝาเครื่องรอบนะฮะปิด โอเคแล้วเราดูหน้าจอนะครับ บอกทัดโอเค and set up โอเคนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปก็ใส่หัวพิมพ์นะครับใส่หัวพิมพ์ เลื่อนดูได้ก็มีจากนอกจากคู่มือภาษาไทยแล้วเราก็ มีตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับการใส่หัวพิมพ์นะครับเราแกะหัวพิมพ์นะฮะ ก็ใส่หัวพิมพ์นะครับเปิดฝาออกก่อนนะฮะเปิดฝาเครื่องออกมานะฮะ แล้วเขาให้บอกว่าเออผมต้องใช้แฟลชนะครับ ให้เปิดฝาในตรงนี้ออกมาด้วยนะฮะ รอจนกระทั่งตัวสีส้มมันอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็หมุน หมุนในตัวนี้ขึ้นมานะครับหมุนเอามือนะเอามือ บีบ อ่าหมุนง่ายเลย นะครับแล้วก็เอานี้ รู้สึกว่า ครับหมุนแล้วก็ ดันนี้นะ ดันนี้นิดเหมือนประมาณว่าอารมณ์แบบ คลิกคลิกนะครับอารมณ์แบบคลิกขึ้นคลิกลงเนี่ยอ่าคลิกออกนะครับแล้วก็ เอาอันนี้ออกมานะ ดึงขึ้นมายกขึ้นนะ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ก็ โยกโยกนิดนึงนะฮะจะได้ชิ้นส่วนนี้มานะครับชิ้นส่วนนี้ก็ นำไปทิ้งได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ระวังหมึกหกแล้วก็ไปทิ้งขั้นตอนต่อไปก็ใส่หัวหมึกนะครับ ใส่หัวหมึก ครับก็ใส่หัวหมึกก็ใส่ตรงให้ตรงสีนะฮะสีดำก็คือสีดำและส่วนแม่สีก็สังเกตว่าหัวสีจะเป็นสีม่วงแล้วก็หัวสีก็เยอะก็พยายามอย่าจับตรงนี้นะฮะแล้วลอกออกแล้วก็ดึงตรงนี้ออกนะครับผม โอเคครับค่อยๆตรงนี้นะฮะ ค่อยๆเข้าไปนะ ครับไม่ได้ออก ครับ ครับจากนั้นก็กด กดให้ แม่พิมพ์เนี่ยหัวพิมพ์นะครับเข้าไปพอดีกับที่ดูดนะครับสังเกตนะแล้วก็เราค่อยๆกดอันนี้ลงมานะให้มันตรงกันพอดีเป๊ะจะมีหัวดูดหมึกนะครับแล้วกดลงมาเลยนะโอเค นะครับเรียบร้อยครับผมขั้นตอนนี้ ต่อไปแล้วก็ปิดฝาทีละสเต็ปโอ้ดังหน่อยนะครับแล้วก็ปิดฝา ปิดฝานะครับแล้วก็เขาจะทำการ เช็คนะครับ ครับก็ก็เราใส่กระดาษทดสอบนะครับแล้วก็โอเคนะครับ ครับลองทดสอบกันเลยนะฮะโอเคนะครับ จะสรุปคร่าวๆก็มันจะเปื้อนหมึกตรงบริเวณที่เราแกะนิดนึงฮะพยายามแกะแล้วก็ดึงออกมานะครับ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับดันหัวพิมพ์ให้แน่น แล้วก็เติมหมึกครบทุกสีดูสีให้ถูกต้อง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะฮะ แล้วก็ไอ้การถอดตัวนี้ก็ระวังหมึกมันเลอะออกมานิดนึงนะฮะค่อยๆดึงออกมา ตอนแรกอาจจะกังวลว่าถอดยากไหมแล้วแค่ดึงออกมาแล้วก็ดึงออกมานะฮะแล้วก็ไปทิ้งนะครับผม ส่วนเรื่องการแกะหัวพิมพ์ก็ระวังตรงที่สติกเกอร์นะฮะเดี๋ยวลองดูกันนะครับผมว่าผลงานออกมาเป็นยังไง ครับโอเคครับก็ เรียบร้อยนะครับ ทดสอบการลงมงลงหมึกนะครับใส่สี เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป ฝากติดตามการ setup พวก Wi-Fi หรืออะไรเนี่ยฮะสแกน การใช้งานสแกนด้านสแกนด้าน เอ่อถ่ายเอกสารนะครับแล้วก็การปริ้นรูปอะไรนะฮะ เพราะเป็นเครื่องใหม่เพิ่งได้มานะครับก็ลองมาดูนะครับฝากไว้สำหรับคนที่อยากได้ปรินเตอร์ใน ช่วงทำงานของ Work from Home นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับรีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ